ที่สืบทอดมาอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5.1ทับ 1. ฝึกซ้อมโดยมิสมาลีพวนจริงพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ sót thâu thâu yeah tình yêu này see hey see sao long lụyファン怕清風秀背呀紅 singing cô sa hát bài long lụy hồn cách chơi đi yeah บไปแล้วนะครับกับการแสดงประเทศจีนของน้องๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5ทับครับเป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมของประเทศจีนผ่านบทเพลงได้ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะใช่ครับเป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยเป็นอย่างมากเลยครับรวมถึงอาหารที่มีความมากมายแค่การบริโภคศิลปะที่ถ่ายทอดทางจิตวิญญ,ญาณผ่านหลายรูปแบบค่ะ ต่อไปครับเราจะเยือนประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมที่ประเพณีของชาวมาลายูจีนและอินเดียมารวมกันครับของนักเรียนระดับชั้นปฐมศึกษาปีที่5ทับสฝึกซ้อมโดยมาสเตอร์กิษณนะสู่มนนอกถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมและฟังได้เลยครับ กับประเทศมาเลเซียของน้องๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5ทับ2ครับน้องๆถ่ายทอดความงดงามของวัฒนธรรมมาเลเซียทั้งการแต่งตายสีสันที่สดใสแล้วก็การแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะครับเป็นอีกประเทศนะครับที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และศาสนาครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงประเทศเปียนมาหรือพมา่าประเทศเพื่อนบ้านของเรากับการแสดงของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5ทับ3 ฝึกซ้อมโดยมิสกัญญากรพรมชัยยนัน่์ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมแล้ฟังได้เลยครับเช้ามาล่ะมูจาวาตาคุมยะอักคุณรู้ว่ามิงงล่าชิลัเชิงคาตามนียามามิงงาล่าวาลุนักขอสัต์ตาอาปาริคุมยะ Same. 全部のトイエタイピミャマー จบไปแล้วนะครับกับการแสดงของประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5ทับ3ครับน้องๆได้ถ่ายทอดวัฒนธรรมพม่าผ่านท่ารำและดนตรีได้อย่างงดงามมากๆค่ะและมีเสื้อผ้าที่สวยงามมากๆรับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมและการแสดงต่อมาของเราก็จะดำเนินต่อไปที่ประเทศเวียดนามครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห English โปรแกรมครับ ฝึกซ้อมโดยมิสมาเรียซาบาโรและมาสเตอร์สัญญาการจนากิจโกสนพร้อมแล้วเชิญรับชมแลบฟังได้เลยครับ กับการแสดงประเทศเวียดนามของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5 English p โปรแกรม